สวัสดีครับ วันนี้พี่มากับกล้อง สอง ตัวนี้ครับ Sony เอ เจ็ด อาร์ Mark ไฟว์ นะครับ หรือ อาร์ ห้า กับ เอ เจ็ด Mark โฟร์ ตัวที่ไม่มี R อยากจะรู้ว่าระหว่าง สอง ตัวเนี้ยตัวไหนคุ้มค่าและน่าใช้กว่ากัน ซึ่งทั้งคู่ก็ถือว่าเป็นกล้อง mirrorless full frame ระดับต้นๆ อันดับต้นๆของ Sony นะครับ ซึ่งตัว เอ เจ็ด Mark โฟร์ เนี่ยจะเปิดตัวก่อน เอ เจ็ด อาร์ Mark ไฟว์ อยู่ปีหนึ่ง แล้วก็มีราคาที่ถูกกว่าแบบเกือบครึ่งอะตัว เอ เจ็ด อาร์ Mark ไฟว์ นะครับ เรียกว่า เจ็ด อาร์ ห้า แล้วกัน ตัว เจ็ด อาร์ ห้า เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตีไปแสนหก ส่วนตัว เอ เจ็ด Mark โฟร์ เนี่ยราคาอยู่ที่ แปดหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ขอลดราคาเรามาได้ไหม เหลือ แปดหมื่น ถ้าเทียบจริงๆ แปดหมื่น กับแสนหก คือครึ่งของครึ่งเลยนะ อืม เอาง่ายๆคือเราสามารถซื้อตัว เอ เจ็ด Mark โฟร์ เนี่ยได้สองตัว กับการซื้อ เอ เจ็ด อาร์ ห้า ได้แค่ตัวเดียว ทั้งคู่นะเป็นกล้อง mirrorless full frame เอ เจ็ด อาร์ ห้า เนี่ยจะมีความละเอียดแบบสูงมากอยู่ที่ หกสิบเอ็ด ล้านพิกเซลนะครับ แถมยังสามารถทำ Pixel Shift ขึ้นไปได้อีกเป็น สองร้อยสี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ เยอะมาก เยอะขนาดนี้ใช้ไหม คอมของคนทั่วไปรับไหวไหม ถ้าไม่ใช่คอมแบบ High End ระดับมืออาชีพมากๆอะไรเงี้ย ส่วน เอ เจ็ด Mark โฟร์ นะความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสาม ล้านพิกเซล ก็ถือว่าเยอะนะ ไม่ใช่น้อยนะครับ สามสิบสาม ล้านพิกเซลเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ที่เยอะ เอาอย่างนี้ดีกว่า มาดูว่า เอ เจ็ด อาร์ ห้า เนี่ยมีอะไรที่เหนือกว่า เอ เจ็ด Mark โฟร์ บ้าง อย่างแรกที่บอกไปเมื่อกี้คือความละเอียดนะครับ ส่วนอย่างที่สองก็คือระบบกันสั่นนะครับ ไอ บี ไอ เอส In Body Instabilization นะครับ ของ เอ เจ็ด อาร์ ห้า เนี่ยสามารถทำได้ถึง แปด stop ซึ่งของ เอ เจ็ด Mark โฟร์ เนี่ยทำได้ที่ ห้าจุดห้า stop ห้าจุดห้า ก็เยอะนะ ถือว่าโอเค ถือว่าใช้ได้ ถือว่าเพียงพอ ก็ไม่น้อยหน้านะครับ แค่น้อยกว่าแค่นั้นเอง และอย่างที่สามคือในเรื่องของจอนะครับ ก็คือจอของ เอ เจ็ด อาร์ ห้า เนี่ยหนึ่งล่ะ มีขนาดที่ใหญ่กว่า ขนาดอยู่ที่ สามจุดสอง นิ้วนะครับ ส่วนของ เอ เจ็ด Mark โฟร์ เนี่ยมีขนาด สาม นิ้วนะครับ ก็เล็กกว่านิดนึง แล้วก็ความละเอียดก็เหมือนกันนะครับ จอของ เอ เจ็ด อาร์ ห้า เนี่ยมีความละเอียดมากกว่านะครับ อยู่ที่ สอง ล้านกว่า dot ส่วนของ เอ เจ็ด Mark โฟร์ เนี่ยอยู่แค่ล้านกว่า dot แค่นั้นเอง ก็ต่างกันก็ประมาณล้านหนึ่งอะแล้วก็ถัดมาทั้งคู่นะครับเป็น ดี เอส แอล อาร์ Style แบบ mirrorless ซึ่งช่องมองภาพของ เอ เจ็ด อาร์ ห้า เนี่ยเป็นช่องมองภาพที่มีความละเอียดสูงมากนะครับ ก็คือมีความละเอียดสูงกว่าของ เอ เจ็ด Mark โฟร์ เนี่ยเยอะเลยนะครับ มีความละเอียดอยู่ที่ เก้าจุดสี่ ล้าน dot เยอะมาก ส่วน เอ เจ็ด Mark โฟร์ เนี่ยช่องมองภาพมีความละเอียดที่ สามจุดหกเก้า ล้านนะครับ ก็ถือว่าเยอะกว่ากล้องธรรมดาทั่วไปนะ สามจุดหกเก้า ล้านเนี่ย แต่ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ แค่น้อยกว่า เอ เจ็ด อาร์ ห้า แค่นั้นเอง ถัดมาก็คือในเรื่องของวิดีโอนะครับ ของ เอ เจ็ด อาร์ ห้า เนี่ยสามารถถ่ายได้ถึง แปด เค ยี่สิบสี่ พี ซึ่งของ เอ เจ็ด Mark โฟร์ เนี่ยถ่ายได้แค่ โฟร์ เค หกสิบ พี มาในส่วนของ เอ เจ็ด Mark โฟร์ บ้างนะครับว่าเขามีอะไรที่มีมากกว่า เอ เจ็ด อาร์ ห้า ไหมคำตอบคือมีนะครับ อย่างแรกเลยก็คือค่า ไอ เอส โอ ครับ ตัว เอ เจ็ด Mark โฟร์ นะจะมีค่า ไอ เอส โอ ที่สูงกว่านะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับ ส่วนของ เอ เจ็ด อาร์ ห้า เนี่ย ไอ เอส โอ สูงสุดอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน แล้วก็อย่างที่สองครับคือจำนวนจุดโฟกัสของ เอ เจ็ด Mark โฟร์ เนี่ยมีจำนวนจุดโฟกัส เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า จุดนะครับ ส่วนของ เอ เจ็ด อาร์ ห้า เนี่ยมีจำนวนจุดโฟกัส หกร้อยเก้าสิบสาม จุดนะครับ ก็มีแค่นี้มีแค่สองอย่าง ถ้าตั้งคำถามว่าถ้าเป็นพี่นะครับระหว่างสองตัวนี้ ถ้าสมมติว่าพี่มีเงินอยู่ สองแสน แล้วก็ให้เลือกซื้อระหว่างสองตัวนี้นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ตัว เอ เจ็ด อาร์ ห้า เนี่ยก็จะเป็นตัวที่มีเทคโนโลยีที่ใหม่กว่านะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อช่วงปลายเดือนตุลาปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ส่วนตัว เอ เจ็ด Mark โฟร์ เนี่ยเปิดตัวเมื่อปลายเดือนตุลาเหมือนกันแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งอายุก็ห่างกันอยู่ประมาณปีหนึ่งนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีหลายอย่างที่เห็นใน เอ เจ็ด อาร์ ห้า นี่ก็รู้สึกได้เลยว่ามากกว่านะครับ อย่างจอเออเมื่อกี้ลืมพูดถึงจอ จอของ เอ เจ็ด อาร์ ห้า นอกจากใหญ่กว่า มีความละเอียดมากกว่าแล้วนะครับ ยังเป็นจอแบบสี่ทิศทางอ่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากสำหรับตระกูล เอ เจ็ด นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นจอของ เอ เจ็ด ก็ส่วนมากก็ flip อยู่แค่ด้านหลังใช่ปะแต่อันนี้คือเป็นจอ Vari Angle ที่เป็นแบบสี่ทิศทางอ่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่ล้ำมาก แล้วก็รวมถึงระบบกันสั่นที่มีความสามารถในการกันสั่นที่สูงขึ้นนะครับ ถึง แปด stop นี่ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีในเรื่องของเทคโนโลยี รวมถึงระบบโฟกัสแบบใหม่ด้วย ที่ทำให้รู้สึกว่าระบบโฟกัสของ Sony นี่น่าจะล้ำหน้ากว่าแบรนด์อื่นๆนะครับ นอกจากแม่นยำรวดเร็วแล้วยังเออยังทันสมัยอ่ะ จะพูดว่าไงดี คือไปก่อนเพื่อนอ่ะ เร็วกว่าเพื่อน เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีด้านนี้จริงๆ ในเรื่องของการโฟกัสนะ ถ้าสมมติว่าถ้ามีงบประมาณให้มา สองแสน นะครับ แล้วก็ให้เลือกระหว่าง สอง ตัวนี้นะ เอ เจ็ด อาร์ ห้า เนี่ยกับ เอ เจ็ด Mark โฟร์ เนี่ย ถ้าเป็นพี่นะ พี่จะเลือก เอ เจ็ด อาร์ ห้า ถึงแม้ว่าจะแพงกว่าเยอะ แพงกว่าเยอะจริงๆ แต่ก็เชื่อว่าเทคโนโลยีนี้นะครับ น่าจะอยู่กับพี่อีกนาน อย่างน้อยก็น่าจะใช้ไปแบบไม่น่าจะต่ำกว่า ห้า ปี แสนหกหารห้าก็ก็ตีไปประมาณปีละ สามหมื่นสองพัน ก็คุ้มนะจริงอาจจะใช้นานมากกว่านั้นอีกอ่ะใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงที่แตกต่างกว่านี้บ้างนะครับ ลองคอมเมนต์มาคุยกัน แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ